เดี๋ยวมันขัดกันกับคอนเซปต์ ก็คือว่าทำนาไม่ปวดเอว อย่าไปก้มเด้อ ยืนตรง
<laughs> ก้มก็บ่ได้ บอกเขาอีกว่าอย่าไปก้ม
ลงไปแต่นั้นแต่ว่าฮากฟู เขาหักหมดแน่นี่
เฮ้ย เบิ่งเขาคือเฮ็ดไปไวแท้นะ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่วะ ปวดแขนแล้วเด้ ถือกล้อง
ขนาดปกคลิปก็ยังตลกเนาะ มีคนเฮ็ดหน้าแบบ อ้าว จั่งซี้
ตกใจเลยคน
สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคน พี่ๆ บ้านพี่ๆ FC นี่นะ ฝนตกกันแล้วบ่ช่วงนี้ มีจังหวัดใดแน่ที่ว่าฝนเริ่มตกเริ่มมาแน่แล้ว ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะเป็นช่วงที่เพิ่นเฮ็ดนาเนาะ ปลูกข้าว ชาวนาเฮ็ดนา เป็นฤดูปลูกข้าวเลยก็ว่าได้ เวลาน้องออกไปข้างนอกนี่น้องก็เริ่มเห็นเนาะ เริ่มสังเกตว่ามีคนเริ่มเฮ็ดนากันแล้ว แถวบ่อนน้องอยู่ แล้วบ้านพี่ๆ FC เด เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วบ่ เริ่มเฮ็ดนา เริ่มหว่านกล้าปลูกข้าวแล้วหรือยัง พอดีมีพี่คนหนึ่งเนาะ เพิ่นถามน้องว่า คำหล้าคิดว่าเพิ่นดำนานี่เพิ่นปวดเอวบ่ น้องก็ตอบเพิ่นไปโลดแล้วเนาะว่า มันก็เป็นธรรมดาแหละเนาะ ที่ว่าเฮาก้มโดนปานนั้นหั้นนะ ก็ต้องปวดเอวเป็นธรรมดา แล้วพี่คนนั้นนี่เพิ่นเว้าว่า มันสิบ่ปวดเอว ถ้าว่าฮู้วิธีดำนา เพิ่นว่าซี้แหละ <laughs> มันสิบ่ปวดเอวแนวใดเนาะ กะแนวว่าเฮาดำนาเฮาก็ต้องก้ม หลกกล้าก็ต้องก้มแม่นบ่ มีแต่สินั่งหลกนั่งดำเอาหั้นแหละ มันจั่งสิบ่ปวดเอว นั่งคือจั่งนั่งกินข้าวอยู่พาข้าวนี่ น้องก็คิดแนวนี้แหละเนาะ เพิ่นก็เว้าว่าบ่แม่น <laughs> เพิ่นแนะนำให้น้องไปเบิ่งคลิป คลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่เพิ่นถ่ายไว้เมื่อหลายปีก่อนนะคะ เป็นชื่อคลิปนี้เขียนว่า ทำนาไม่ปวดเอวยังไงวะ น้องขออภัยเด้อที่เว้าบ่สุภาพ เพราะว่าอันนี้มันเป็นชื่อคลิปแบบชื่อเต็มเพิ่นเลยหั้นนะ เพิ่นเขียนแนวนี้อีหลี เพิ่นเขียนแนวนี้เลยนะคะ น้องกะเอามาทุกตัวอักษรบ่ให้มันตกหล่น <laughs> คลิปที่เพิ่นแนะนำให้น้องไปเบิ่งนี่นะ ก็เป็นคลิปที่เพิ่นเอาลงไว้โดนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้ลงคลิปแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่า ดำนาไม่ปวดเอวยังไงวะ <laughs> คืออันนี้ชื่อคลิปเพิ่น คือเป็นแนวใดดำนาบ่ปวดเอวนะ พี่ๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะคะ คลิปปูนเปื่อยสไตล์รีสอร์ท โอ้ คลิปนี้ของเพิ่นนี่ตั้งยอดวิว 3.6 หมื่นเลยนะคะ 7 ปีที่แล้ว 8 สมุนไพรลดไขมันส่วนเกิน อันนี้ 7 ปีที่แล้ว 10,000 กว่า ป๊าด คลิปนี้ของเพิ่นได้ตั้ง 200,000 กว่านะคะ คลิปที่เพิ่นแนะนำให้เฮาไปเบิ่งนี่นะ ทำนาไม่ปวดเอว <laughs> ขนาดปกคลิปก็ยังตลกเนาะ มีคนเฮ็ดหน้าแบบ อ้า จั่งซี้ <laughs> โถโถ กดเข้าไปเบิ่งเลยค่ะ ยอดวิวนี่ก็ตั้งจะแม่นหลายเนาะ น้องคิดว่าหลายคนก็คือสิอยากรู้คือน้องหั้นนะ ว่าสงสัยทำนาไม่ปวดเอวแบบใดวะ คนที่เข้าไปเบิ่งก็ เอ้า แบบใดวะ เฮ็ดนาบ่ปวดเอว <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปพร้อมกันเลยค่ะ พี่ๆ เพิ่นเฮ็ดอินโทรให้เราเบิ่งอยู่เนาะ ว่ามีไม้ มีกล้า มือฝั่งนี้จับต้นกล้า มือฝั่งนี้สวกๆ คลิปนี้นี่น้องก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะคะ
ครับก็ถึง
เพิ่นก็อนุญาตให้น้องแล้ว ให้น้อง
ที่ผมจะมาถ่ายทำการ
เอามา
ทดลองทำ
เบิ่งได้นะคะ
ไอ้ตัวเสียบ
บรรยากาศดีมากพี่ๆ คือลมเข้าไมค์ตลอดเลย <laughs> ลมพัดวี่วอวี่วออยู่
เอ้า มันอันนั้นโพด
เฮ็ดอีก
ยาวกว่านี้
เพิ่น
หมายถึงว่าลึกกว่านี้
ลึกกว่านี้
ไม่
ยาวกว่านี้ หมายถึงว่าลึกกว่านี้ เออ ให้มันนั่น เออ จั่งซั้น
เอาเสียงลงบ่ นี่ เข้ามาแล้วเห็นบ่
เฮ็ดไม้กีม
นี่แหละครับ ช่างใหญ่ครับ
ไม้กีม
มีคน <laughs> เพิ่นเว้าอีหยังอันนั้น เพิ่นปิดเสียงไว้อยู่
โอ้ย
<laughs> เอา ปิดเสียงแล้วก็ขำกัน เฮาก็เลยบ่ฮู้ซ้ำเนาะ พูน
ตกใจเลยคน
เดี๋ยวต้องจะได้ค่านี้นะ
เออ
ไม้นี่น่าจะเป็นไม้ไผ่
ไป ใหญ่มันหลุดได้ เออ เข้าไปอีกลึกๆ ที่ผมเห็นเขาทำมันจะเป็นสองฟันนะครับ แต่นี่มันไม่มีอุปกรณ์ก็เลยใช้ตัวนี้ไปเป็นร่องเดียวก่อน ทดลองดูจะประสบความสำเร็จหรือจะล้มเหลว ดูช่างพุ่งทำ เอาลึก ลึกๆ จักหน่อยนึง แต่มันเสมอเด้อ หม่องปลายมัน น่าสิพอแล้วมั้ง ใส่ โชว์ดู โชว์ดู จับ
พี่ๆ คะ คือน้องที่เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ คือเพิ่นอินเสิร์ตมาตอนแรกนี่นะ เป็นจั่งมือหนึ่งจับต้นกล้า และมือหนึ่งก็จับไม้ น่าจะเป็นไม้อันนี้ที่เพิ่นกำลังใส่เลื่อยไม้ให้ได้ตาม
สิเป็นร่องสิล่ะ
รูปแบบที่เพิ่นต้องการ
กะเสียบไปหม่องปลายมัน
พอแล้วซั่น
ไม้นี่เพิ่นน่าจะเลื่อยให้ได้รูปแบบที่เพิ่นต้องการ และต้นกล้าอยู่ทางข้างเนาะ ตอนเราเห็นอินเสิร์ตตอนแรกนะคะ เอาต้นกล้าใส่ไม้แล้วปักลงแบบนี้นะคะ
ให้มันเสมอกันนะ แข้วมันสองฝั่ง
เนี่ย
ให้มันเสมอกัน
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
เสมอปะ
ประดิษฐ์รูปแบบที่ต้องการ
ดินแข็งบ่ แข็งบ่
น่าจะได้
มันยังมันเอาเสียบลงไปลึกบ่ ได้บ่
เสียบได้
เอานี่เสียบได้อยู่ดอกเนาะ
โอ้ คนไทยนี่
อย่าไปตัดออกอีกเด้อเนี่ย
คือจั่งเคยเฮ็ดมาก่อน
เราให้มันอันนั้น เดี๋ยวเสียนมันสิปักมือ
แถวสองฝั่งให้มันเสมอกัน
เพราะว่าเห็นพวกคนมอญพม่านะ เขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แต่ว่านี่เป็นสองแข้ว เขายืนเด้ ยืนเอากล้าใส่เสียบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเลย บ่ต้องก้มยาก ไวพร้อม
ภูมิปัญญาชาวมอญน่ะติ
ภูมิปัญญาชาวมอญพม่า
ไม้ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดนี่นะ ความยาวมันก็ ถ้าเทียบใส่น้องนะ ก็เพียงแอวลงไป
เพราะ
พื้นดิน
คันยาวหลายมันอีกเกะกะนะ
ลงไปตีน <laughs> เทียบกับแอวเลยความยาวของไม้ แบบเฮาบ่ต้องก้มหลาย บ่หรือแนวใด ไม้ ภูมิปัญญาชาวมอญ
เนี่ยเขาเจ้าสิเสียบประมาณนี้ล่ะ
ไปซื้อสิบ่
นี่ เสียบ จับเสียบนี่
แต่ว่ามันตอนมันเสียบกล้าที่มันจะเฮ็ดจั่งใดนี่
เสียบหยังสิ เสียบลงไป บ่จับกล้านี่ ก็เฮาก็จับมาไอ้เป็นหยังก็จับทีละกำเลย
กล้ามันบักใหญ่เนาะ
เอาบ่ได้เอาทั้งมัด ปาไปลองเลยบ่
จับ
เออ ถ่า
ถ่าสองคน
ถ่านางเอกก่อนวะ
ถ่านางเอกมิวสิก
ผู้ใดเป็นนางเอกเนาะบัดนี้ในคลิปนี้ โอ้ เพิ่นเลี้ยงควายนำ
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการ
ป้า บรรยากาศ
ปลูกข้าวด้วย ดีขนาดเลย ใช้ไม้ที่เราทำเมื่อสักครู่ก่อนนะครับ
โอ้ ควายบักดอน
บรรยากาศดีมากครับ สมุนไพรเพียบ อย่างอันนี้ก็
คนที่เพิ่นถ่ายนี่เป็นแพทย์แผนไทยนำเนาะค่ะ
เป็น ต้นหัวงอกหยอกสาว
รู้สมุนไพรด้วย
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเป็นสมุนไพร
หัวงอกหยอกสาว
ในกลุ่มของ บำรุงกำลัง เราจะสังเกตเห็นดอกมันครับ มันจะเป็นสีขาวซึ่งมีทั่วไป คนส่วนมากก็จะเห็นว่าเป็นวัชพืช เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงทุ่งนาครับ
ทุ่งนา นะคะ เรามาเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังลงทุ่งนาแล้วค่ะ
เห็นเขาบอกว่าดินมันค่อนข้างแข็งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไถไม่ลง จะสำเร็จไหม ที่ผมเห็นเขาทำนะก็จะ ให้ตัวปลายไม้เนี่ย
ยัง
มันก็จะเป็นสอง ฟันสองฟัน แต่นี่เราทำอันเดียวครับ เพราะว่า ไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นก็เลยทำไปก่อน ลองดูว่ามันจะใช้ได้ผลไหม อากาศดีครับ อากาศไม่ร้อนเลย เพราะมันมีแดดอ่อนๆ
ในคลิปนี้เพิ่นยังเว้าอยู่เลยว่าดินที่เพิ่นไปเฮ็ดนี่มันแข็ง อาจจะไถลงได้บ่ลึกเพราะว่าดินมันแข็ง แต่บ่
เดี๋ยวเดินไปกระท่อมมัน
รู้ว่า ที่เพิ่นเฮ็ดนาบ่ปวดเอวนี่ไม้มันสิหยั่ง ลงไปดินได้บ่ หยั่งต้นกล้าลงไปดินน่ะ
เอ้ามันอยู่นี่หรือเปล่าหรือมันกลับไปบ้านอยู่ ไอ้หมา เหรอ ไอ้ว่าไง ตัวโคตรใหญ่เลยมันกินอะไรวะ
อ๋อ อ๋อ หมาโกเด้งอีกเนาะ พัดมาอยู่ทุ่งนา แนวใด
เดี๋ยวไปดูนะครับไปทดลองการปลูกกล้าไม่ปวดเอว
อันนี้เป็นหมา ไฮโซแล้วเด้อนี่
หรือจะปวดหนักกว่าเดิมก็ไม่รู้
หมางามพันธุ์สวย
ลองดู
<laughs> แล้วเพิ่นกำลังไปทดลองการ ดำนาไม่ปวดเอว หรืออาจสิปวดหนักก็บ่รู้เนาะเพิ่นว่า
ประมาณ ถือประมาณกำมือเด้อ
นี่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ <laughs>
เอาตามถนัด บักกุ้งนะมาเฮ็ดเนี่ย
เขาลงนาสองคน คนจับกล้องนี่ลงนำบ่เนาะ
มันแคบบ่ไอ้โตปลายมัน
ถือประมาณกำมือ
เสียบเลยเสียบแล้วก็
แล้วก็ สักลงสองสามต้นบ่
บ่แม่นมันเอาโต เอาทั้งหัวมันขึ้นเอาปลายมันขึ้นจังซี่นะ หมายถึงว่าเข่านะ
ไปสาธิตด้วยอีมา
เอา
เอาบักจกไปใช้นี่
เอาจกอยู่นู่นอยู่ตรงสระ
โอ้
เอาไปเนี่ย
ไอ้
อยู่ใน
ซื้อหยังอัดบ่
ว่าอยู่บนสระอยู่ข้างสระ
มาทั้งนี้ <laughs> เอามาใกล้ๆ
โอ้ย หาเทื่อดังเลย
โอ้ย บ่ดัง
เบิ่งมันนี่ปะ
ปิดหน้าปิดตา
เออ เนี่ย
เจ้านี่ถามหา เกือบบูดอันนี้บ่ได้วะ แน่ น้ำเข้าแล้วไว้เว้าก็ได้ เกือบบูด เกือบบูดมันขาด
สี่
เออ จังซั่นล่ะ จับมันซั่นแล้วก็ พี่น่ะมาแล้วก็เอานี่เสียบ
นี่ๆ ปกติเฮาเฮ็ดนานี่ เฮาก็สิเฮ็ดคือจั่งพี่เสื้อเหลืองนะคะ ที่ลาวแบบมือหนึ่งจับกล้า หอบกล้าแนวนี้ มัดหนึ่ง แล้วเฮาก็ค่อยๆ จับเอาทีละสามสี่ต้น สองสามต้น ปักลงดิน นิ้วโป้นี่ปัก ปัก ก้มลง ปัก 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 แนวนี้เนาะ เวลาแบบฮู้โตอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าว่าเฮามัวแต่ก้มลงเงยขึ้นนี่ มันก็สิวินหัวแล้วเนาะ ก้มลงอย่างเดียวแล้วก็ปัก ปัก แล้วก็ย่างไปพร้อมแนวนี้เนาะ เงยอีกเทื่อหนึ่งนี่ก็เจ็บแอว เจ็บแอวคักเลย
แต่ว่าเขาเจ้าขีดออกมา ขีดออกมา เขาเจ้า
เอาโดนมาได้แล้ว เอาจักสุดวะ
หมอก็ลองเบิ่งสอง
อันนี้วิธี
หน่อยๆ แค่นั้นล่ะ
เบิ่ง บ่จักสิขึ้นหรือสิตายเบิดเนี่ย
เพราะมันต้องฝึกฝนเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวนั้นมันอันนั้น
ชึบ เอาได้ รอดไป ปักครั้งหนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง
มันติดโพดมั้งเนาะ ไอ้ดินเหนียวเนี่ย
มันต้องฝึกฝน เออ นี่คน หนูจำได้ คนนี้เพิ่นเป็นคนเหลาไม้นี่ เพิ่นมาลงมาเฮ็ดเอง
เออ เดี๋ยวมันก็คล่อง
จึ๊บ
แต่ว่าของเขามันมีสองแข้วนะ
โอ้
มันก็บ่ต้องไปเร่ง
จับแนวนี้นะคะ จับข้าวจักกำมือหนึ่ง เยื่องแนวนี้ ไม้จึ๊บลงไป แล้วก็เอาไม้แบบง้างขึ้นมาแนวนี้ เขี่ยเอาข้าวจักสองสามต้น จึ๊กลงไป
โอ้ แก่นโคโล
เดี๋ยวมันก็คล่อง
สิไคก็ก้มอยู่เด้ล่ะ
ข้อเขาหักหมดแน่นี่ เพราะมันยังมือเจ้า สูตรใดเนาะ ไม่ได้ไพ่มาพอ ฟังดาใคร
เอา เฮ็ดไปเดี๋ยวดีเอง
ผมอยู่เด้เนาะ
เอา ไคล่ะเนาะ
คล่องเนาะ
เออ คันคล่อง
มันต้องเอาไม้ไผ่ใหญ่กว่านี้พ่อน
ไอ้ไม้ไผ่ใหญ่กว่านี้ บางเทื่อเขาใส่เหล็กแล้วบัดนี้กล้าน่ะ กล้านั่นคิดว่าเขาน่าสิล้างดินออกพอสมควรแล้ว บ่ให้มันเฮ้ยจังใดนี่ล่ะ ที่บ่ให้มันติดกันปานใดนะ อาจสิแยกไว้จังซี้ เห็นเขาเฮ็ดไว้เด้ เสียบจึ๊บ เสียบจึ๊บ เสียบจึ๊บเลยป่านนี้ โอ้
มืออาชีพแล้วนะ
เออ เห็นเขาเข้าแถวกัน
ป้าก็มีเรื่องลกเนาะ ต้องลกต้องเว้าเนาะ
เอาโต เฮ้ย ลองเฮ็ดแข่งกับสองคนดู ไผสิ <laughs> ไปเฮ็ดได้หลายก็ได้ไวก็ นั่น เห็นบ่ มันก็ได้หลายเลยเด้อล่ะนะ เขาคือบ่เอานั่นออก
เนี่ย
ตอก เออ เขาก็เอาแค่กำเป็นกำแค่นั้นตั๊ว
โอ้
โอ้ย บ่เชื่ออีกเว้ย
ครับ ครับ
บ่ตาย เพราะว่ามันสิต้องเจอกับไอ้อิหยังก็ความแห้งแล้งอยู่
ฝนสิเซาติ ฝน
บ่ตาย คอหักก็บ่ตาย เขา
เจ้าแน่ใจบ่ตากล้องว่าคอหักก็บ่ตายต้นข้าว ข้อยว่าตายได้ ข้อยว่า
ถ้าเบิ่งตรงเอาไม้ปลูกนี่ ถ้าเบิ่ง มันสิงามกว่าหม่องอื่น ถ้าเบิ่ง เอ้า มันลงได้ลึกก่อน <laughs> เอา คือห่างแท้ เอ้ย บ่ต้องไปขยับมัน มันเอียงเดี๋ยวมันตรงเอง เพราะธรรมชาติไอ้พืชนี่ เวลามันสิสังเคราะห์แสง มันสิยืดใส่ดวงอาทิตย์
น้อยโพด
เออ มันน้อยโพด
ลงไปแต่นั้นแต่ว่าฮากฟู
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมันสิหาทางยึดดินเอง มือใหม่เนาะ
เขาสิว่าเอาหยังมาให้กูเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวไอ้
พู้น
จักหน่อยคนก็มาตามเบิ่งตั๊วว่า เอ๊ะ เขาปลูกกันอยู่ไส ใส่แบบนี้ปลูกบ่ปวดเอว เฮ้ย อย่าไปก้ม <laughs> เดี๋ยวมันไอ้ขัดกันกับคอนเซปต์ ก็คือว่าทำนาไม่ปวดเอว อย่าไปก้มเด้อ ยืนตรง
<laughs> ก้มก็บ่ได้ บอกเขาอีกว่าอย่าไปก้ม เออ <laughs> ตื่นตก
โอ้โห เฮ้ย
กล้ามุ่นล่ะ
ตั้งใจ ตั้งใจ ก็ต้องส่งไปเบิ่งงานเขาดิ
มันต้องใหญ่กว่านี้นะ ไม้เนาะ
เออ มันใหญ่กว่านี้ แล้วมันมีสองแข้วพร้อม
เลยก่อน
เออ
มันสิกะว่าเสียบสิเลย
เออ มันเสียบแล้วมันลงไปเลย แล้วบัดนี้มันบ่ตื้นจังซี่ อันนี้มันตื้นโพด น่ะ เห็นบ่ มันก็ยังได้อยู่
ต้นเดียวเนาะ
เบิ่งดู หน่อยเดียวหนึ่งมันก็สุดแล้ว เห็นบ่ เข้าไป มันต้องลึกกว่านั้น เฮ้ย เบิ่งเขาคือเฮ็ดไปไวแท้นะ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่วะ ปวดแขนแล้วเด้ ถือกล้อง
นี่คิดกล้าหัวโกน มัน
สงสัยสิได้ปวดเอวต่อไปเด้อนี่ เบิ่งทรง
<laughs>
ไปเอาเหล็กมาเฮ็ดใหม่เด้อ เอาอันใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเหล็กมันสิบางอะนะ
นั่นแหละ
บางแล้วเขาก็เสียบเข้าไปเลย แล้วเฮ็ดสองแข้ว เออ เฮ็ดคือส้อมน่ะ บางๆ คือส้อมน่ะ
เฮ็ดแต่ให้มันงอออกนอกเฮา มันงอขึ้นสิบ่ เวลาเฮาตัก ตักออกจังซี่ มันได้
เห็นอันนั้นบ่ เห็น
งอขึ้นคือจังซี่นะ
เห็นสะแลงบ่
นั่นแหละ เฮ็ดคือสะแลง
เออ เฮ็ดสะแลง แต่ว่าสะแลงมันหนาโพด
นั่นแหละ
แต่ว่าเนี่ยเฮ็ดบางๆ สรุปมันบ่นั่นปานใดแม่นบ่ โอ้ย <laughs> ปวดเอวต่อไปเด้อซะ
มันต้องเอาอัน มันต้องเฮ็ดไม้ เฮ็ดอัน แล้วเฮ็ดดีๆ ผมว่าจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแล้ว
มันเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก
เป็นเฮ็ดเป็นอันบ้องก็ยังเสียบนี่ไหม
นั่นล่ะ มันเป็นแบนเลย แบนๆ เขาเฮ็ดน่ะ เขาก็เสียบ เสียบเลย เสียบ เพราะไอ้เขาก็เอามาใส่ก้าแล้วก็เสียบ เสียบเลย โอ้ย ได้ไวกว่านี้
ปลาควานสิบืนออกครับ
ใช่
งานน่ะ
เนาะ เอามีปลาค่ออยู่บ่นี่
นี่
ตรงนี้มันบ่มีปลาค่อ
แม่น มีปลาลูกคอกพร้อม
เฮาไปหาขี้ควายกันบัดนี้ <laughs> นางเอกพร้อมไป
นางเอกกำลังเกิดมาม่า
สรุปไม้ปลูกข้าวยังไม่เวิร์กครับ เดี๋ยวต้องไปพัฒนาปรับปรุงใหม่ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้ อย่าลืมไปเฮ็ดเด้อ เรานาใกล้เบิดไปนี่ เหลือ บ่ เออ ลองไปเฮ็ด เอามาเฮ็ดเบิ่งเด้อ เรามาเบิ่งแหน่ว่ามันสิเป็นจั่งใด ไม้ขี่ควายเป็นไหม เป็นใช่ไหม นะ เดี๋ยวไปขี่ควายโชว์หน่อย
เก่งเตรียมตัวไว้ เก่ง หาเทียกล้วยพานางเอกแล่น
เดี๋ยวมาขี่ทั้งสามคนได้บ่ ขี่ซ้อนกันคือมอไซค์น่ะ
คลิปทำนาไม่ปวดเอวนี่ คลิปนี้ได้ยอดวิวถึง 200,000 แต่ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบเพิ่งเห็นคือกัน ว่าวิธีเฮ็ดนาบ่ปวดเอวนี่ เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ก็ได้นำ เบิ่งแหม เอาไม้มาเสียบ จับต้นกล้าหยักลงดิน แต่ว่าอันนี้น้องก็มีคำถามเนาะ บ่ฮู้ว่าต้นกล้าที่เพิ่นแบบใส่ไม้ยัดลงดินหั้นนะ บ่ฮู้ว่ารากข้าวมันสิตายบ่ แล้วเฮาเอาไม้แบบที่มันมีต้นกล้าอยู่ยักลงดินหั้นนะ ต้นข้าวมันสิหักบ่ ขนาดตอนยังน้อยนี่ คือแบบเด็กน้อยเฮ็ดนาบ่เป็น แล้วสิไปเฮ็ดนาแบบ เด็กน้อยนี่มักหลิ้นท่งไฮ่ท่งนาอยู่แล้ว สิไปเฮ็ดนาซ่อยพ่อซ่อยแม่ เพิ่นก็ยังบ่ให้เฮ็ดเนาะ เพราะว่าย้านว่าต้นกล้าต้นข้าวมันสิตายหั้นนะ มันสิบ่ใหญ่ แล้วเฮาเอาไม้ไปยักแนวนี้ ถ้าต้นข้าวมันหัก เฮาก็สิเสียไปแล้ว ข้าวที่เฮ็ดทำนาไม่ปวดเอวนี่ <laughs> เฮาก็บ่ฮู้เนาะในคลิปนี้ว่าหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วหมดหั้นนะ แล้วผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ ต้นข้าวที่เพิ่นเอาไม้ยักลงไปหั้นนะ มันใหญ่มันสูงบ่ หรือว่ามันตายเบิด ต้นข้าวหักเบิด อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ว่าเฮ็ดไปแล้วต้นข้าวมันสิใหญ่สิสูงส่ำใด สิรอดหรือสิตาย แต่ว่าเฮ็ดนาสมัยนี้นี่ น้องก็เห็นคนไทยเพิ่นเอาคลิปลงนะคะ มีไอเดียหลายๆ อย่างแบบเฮ็ดนา มีวิธีหนึ่งที่น้องก็เพิ่งเบิ่งมาคือกัน เลื่อนผ่านไปเห็นนะคะ ก็คือจั่งเพิ่นเอาพะแยงเขียวไปปูใส่ท่งนา แล้วเอาต้นกล้าหว่านเทิงพะแยงนะคะ กะท่งนานี่กะเป็นท่งนาที่น้องเบิ่งนำคลิปนั่นนะ กะเป็นท่งนาที่เพิ่นต้องปรับหน้าดิน ไถหน้าดินนั่นล่ะค่ะ ก็มีน้ำ มีขี้ตม แล้วเพิ่นเอาพะแยงนี่ไปปู เอาต้นข้าว เอาเม็ดข้าวนี่หว่านใส่ เอาข้าวเปลือกหว่านใส่ แล้วพอต้นข้าวมันขึ้นต้น แล้วพอเป็นต้นกล้าที่มันสามารถหลกได้นั้น เพิ่นกะดึงพะแยงเขียวนั่นนะขึ้นมาจากทุ่งนาเลย ต้นข้าวนั้นมันกะสิติดพะแยงเขียวนั้นขึ้นมานำเลย แล้วเวลาที่เพิ่นดึงต้นข้าวออกจากพะแยงเขียวนั่นนะ กะบ่มีขี้ดินขี้ตมติดขึ้นมาหลาย เฮ็ดให้เฮาบ่ต้องแบบ เวลาหลกกล้าบ่ต้องเสียเวลาไปเตะดินออกจากฮากข้าว เวลาเฮาดำนา เฮาดึงๆๆๆๆ แล้วกะเฮาต้องเตะขี้ดินออกจาก ต้นข้าวนำ แล้วก็จึงมัดเป็นมัดจุก แล้วก็ไปดำอีกนาหนึ่ง ดำเป็นต้นเป็นต้นแนวนี้นะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นคนไทยอาจจะเฮ็ดมาโดนแล้ว แต่สำหรับน้อง น้องเพิ่งเคยเห็นว่าเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ในการเฮ็ดนา แล้วก็วิธีนี้ล่ะค่ะ วิธีทำนาไม่ปวดเอว เอาไม้สักสักสักแนวนี้ อันนี้น้องก็เพิ่งเคยเห็น <laughs> ถือว่าคนถ่ายคลิปนี้ก็บ่ฮู้ว่าเอาไอเดียนี้มาแต่ไสเนาะ แต่ก็ดีสำหรับไผที่แบบเฮ็ดนาแล้วปวดเอวหั้นเนาะ ปวดเอวนี่มันบ่ได้ปวดแบบมื้อสองมื้อเนาะ เฮ็ดนากะเวลาหลกกล้าดำนานี่กะบ่ได้แล้วมื้อสองมื้อ เฮ็ดแล้วก็ต้องปวดเอวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ บางเทื่อปวดแล้วปวดโดนปวดบ่ดีนี่ก็สิได้ไปหาหมอให้เพิ่นซักยาให้อีกเนาะ ก็ถือว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่แบบลดอาการปวดเอวเวลาคนเฮ็ดนา พี่ๆคิดว่าแนวใด หลังจากเบิ่งคลิป คิดว่าวิธีนี้ต้นข้าวก็สิใหญ่สิสูงอยู่บ่ สิรอดหรือสิบ่รอดต้นข้าวเฮ็ดนาแบบวิธีทำนาไม่ปวดเอวนี้ <laughs> สำหรับน้อง น้องว่าขึ้น 50 บ่ขึ้น 50 <laughs> อาจสิตายก็ได้ <laughs> น้องหวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียให้กับพี่ๆที่ว่ายังบ่มีเงินไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดนานะคะ กะลองเฮ็ดวิธีนี้ได้นะคะ เพราะว่าในคลิปนี้น้องก็เห็นเพิ่นกะตัดไม้ ไม้ธรรมดานี่เนาะค่ะ มาเหลามาเฮ็ดไป หรือพี่ๆคนใดที่ว่าเคยลองเฮ็ดวิธีนี้แล้วกะมาแสดงความคิดเห็นนำกันเบิ่งว่าต้นข้าวมันรอดหรือว่ามันตาย <laughs> คลิปนี้น้องกะมีมาฝากพี่ๆเพียงแค่นี้ละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ